สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดเรื่องราวชีวิตปิงปอง ธงชัย มีเรื่องทุกข์ใจมานาน 33 ปี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่สร้างเสียงหัวเราะให้แฟนคลับเรื่อยมาสำหรับปิงปอง ธงชัย แม้เส้นทางชีวิตของเขาจะไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เขาก็สามารถที่จะก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้ในที่สุด และกลายเป็นนักแสดงพิธีกรขวัญใจแฟนๆ โดยภาพลักษณ์และเสน่ห์เฉพาะตัวที่โดดเด่นตั้งแต่เริ่มต้นเข้าวงการ จากการสวมบทเป็นกอล์ฟในซีรีส์เรื่อง ไดอารี่ตุ๊ดซี่ เดอะซีรีส์ และกลายเป็นนักแสดงหนังระดับร้อยล้าน จากภาพยนตร์ที่ขายเรื่องราวต่อจากซีรีส์ดังกล่าวมาเป็นภาพยนตร์ ซึ่งบอกเลยว่าปิงปองเป็นที่รักของเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมาก และเรามักจะเห็นผลงานของเขาผ่านจอและสื่อต่างๆบนโลกออนไลน์ แต่ภายใต้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่เขามอบให้ทุกคน ปิงปองเองก็มีเรื่องทุกข์ใจมานานถึง 33 ปีเลยทีเดียว ปิงปองได้เปิดใจในรายการ Club Friday Show โดยบอกว่าหนูมาวันนี้คือหนูมากรี๊ดร้องกรี๊ดทำไมไม่มีผัวไม่มีใครเข้ามาคุยกับเราเลย คือเป็นศูนย์เลย อยากจะถ่ายบัญชีแล้วแบมือลั่นค่ะ อยากให้เขาเห็นเงินในบัญชีเพื่อให้เขามาหลอกเรายังไม่มีเลยค่ะ หลอกก็ยังดีหลอกยังไม่มีเลยค่ะ อยู่มาจน 33 ปีทำไมยังไม่มีแฟนเลย บางคนบอกว่าเราเลือกแน่นอน อยากจะบอกว่าไม่เลือกนะคะ คือฟีลแบบนี้คว้าไข่ในลังคืออะไรก็ได้เลย วันนี้มารายการ Club Friday Show มาเจอสามเซียนก็เลยอยากจะให้พี่ๆช่วยวิเคราะห์ช่วยดูให้นิดนึงจุดปมด้อยในซอกลึกของชีวิต ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews24 TV ขอบคุณครับ